เก เวจติวิเว สังกาสมังนาติตัสมาโสที ภาวันตุเต
ทุกข
ปัตตาจเนทุขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกา ตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตัง เทเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง
อาทัง
ตุสัทธายเสรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตา เทวตาคตา
สัพเพ
เพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง พันตานันจะเตเจนราคังพันธามิสัพพะโส
ภวตุ
สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ พระเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต
อาตย
พยาขพุตานังปาปักกานิวารณาปริตัสสะ ภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนาขาตยาขพุตานังปาปักกานิวา นาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเต อุปัฏฐเวนาขาตยาขพุตานังปาปักกะนิวารณา ปาริตัสสา นุภาเวนะหันตวะ เสัง อุปัฏฐเว
ต่อไปนี้ ขอได้เจริญจิตภาวนา เพื่อถวาย พระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณประเสริฐ
ค่ะท่านผู้ชมคะพระพุทธมนต์นั้นเป็นพระพุทธพจน์อันเป็นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเต็มเป็นพระพุทธมนต์คำอันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้นะคะและในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้การเจริญพระพุทธมนต์จึงได้จัดขึ้นเพื่อความสุขความเจริญอันเป็นสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตคณะสงฆ์ได้มีการจัดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยนะคะซึ่งที่ได้ว่าเป็นการร่วมจิตร่วมใจพุทธศาสนิกชนได้น้อมจิตอันเป็นกุศลในพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการรวมพลังอันบริสุทธิ์ของพระสงฆ์นิกรไทยนะคะที่จะได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์เพื่อที่จะถวายเป็นพระพรชัยมงคลและถวายพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีพระวรากายที่แข็งแรงกลับคืนสู่ปกติโดยเร็วนะคะและด้วยอานิสงส์ของการเจริญพุทธมนต์ในแต่ละครั้งก็คงจะส่งผลให้พระวรากายของพระองค์ท่านนั้นกลับสู่ปกติอย่างที่เราทุกคนพระสงฆ์นิกรไทยอยากจะได้เห็นกันค่ะและก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะของการรวมตัวกันในการแสดงความรักความสามัคคีให้บ้านเมืองของเราเกิดความสงบสุขเพราะว่าทุกคนนั้นมีจุดหลอมดวงใจของเราดวงเดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการเจริญพุทธมนต์นั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พี่น้องชาวไทยพุทธศาสนิกชนและพระสงฆ์นิกรไทยได้ร่วมกันที่จะแสดงความจงรักภักดีเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านอีกคราวหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะและขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับเวลาของรายการพิเศษสำหรับคืนวันนี้นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะดิฉันสุภัชรินทร์โพธิ์ทองนาคคุณพรอัปสรนิจินดาและทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ